พาไปดูตูดแมคโครหน่อย ตูดแต่ละรุ่นนะฮะ ตูดแคทไม่ ตูดใหญ่ๆ ตูดโกเบโก้ SK 200 รุ่น 10 ตูดเล็กลงมาหน่อย แต่จะอวบอึมอยู่นะ ใต้ท้องเขาก่อน ตัวนี้ก็ แห้ง ตูดซูมิโตโมจะเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง เรียวนิดๆ เฮ้ย ตูดโกเบ สติ๊กเกอร์แต่ง โอ้ เขาล้างกันหมดแล้วเนี่ย เหลือผมกับไอโด ไอเวิง หัวยักษ์น้ำมันออกได้ไงวะ รั่วจากไหน ตูดซานี่หน่อย ตูดซานี่ ซานี่จะไม่เป็นสติกเกอร์นะ จะฝังเป็นแบบเป็นเบาลงไปเลยนะ เป็นติดกระตูนแล้วก็ทาสี <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน ร่องรอย แต่ซานี่เนี่ย โอ้ย ทนนี่นะทุกคนนะ อันนี้คือประมาณหมื่นกว่า 14,000 15,000 ไม่มีเยิ้มเลยเนี่ย เฮ้ย พวกนี้วุ่นวายจังเลยเว้ย